ในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะคะ สำนักงานคปภ.จะออกกรมธรรม์ที่กรมธรรม์ micro insurance นะคะซึ่ง ในกรมธรรม์นี้ก็คือจะเป็นกรมธรรม์ที่มีชื่อว่าสงกรานต์อุ่นใจ micro insurance นะคะเบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่10 บาทนะคะคุ้มครองจะอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ คุ้มครองเป็นระยะเวลา30 วันนะคะนับตั้งแต่วันที่ทำนะคะในส่วนของความคุ้มครอง อุบัติเหตุทั่วไปจะอยู่ที่ 100,000 อุบัติเหตุในส่วนของ ถูกฆาตกรรมและลอบทำร้ายหรือว่าโดยสารขับขี่รถจักรยานยนต์กรมธรรม์จะคุ้มครอง 50,000 บาทนะคะแล้วในส่วนของค่าปลงศพ ค่าปลงศพที่เกิดจากการเจ็บป่วยนะคะที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ จะได้ค่าทำศพ 5,000 บาททั้งนี้มันจะมีระยะเวลารอคอยก็คือ15 วันต้องไม่เสียชีวิตภายใน15 วันหลังจากที่ทำประกันภัยนะคะแล้วก็มีถ้าเกิดว่านอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลจะมีค่าชดเชยรายวันนอนโรงพยาบาลก็คือ200 บาทต่อวันนะคะไม่เกิน30 วันนะคะ ในส่วนตรงนี้ท่านสามารถซื้อได้ที่ธนาคารออมสินปั๊มบางจากนะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็บริษัทประกันภัยบริษัทประกันชีวิตที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านสนใจหรือว่า